ความสำเร็จจะไหลพรั่งพรูมาหาทุกคนอย่างง่ายๆ ใช้ สาม หลักคิดนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ การสำเร็จนะคะต้องเริ่มจากการตัดสินใจของคุณที่จะต้องการเป็นบุคคลประสบความสำเร็จก่อนเลยค่ะ ขั้นที่สองนะคะ จงสร้างวินัยไปสู่เส้นทางความสำเร็จของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในด้านใดก็ตาม ยกตัวอย่างในเรื่องการออกกำลังกายค่ะ ถ้าหากต้องการมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คุณจงมีวินัยในการออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอค่ะนะคะ นี่คือส่วนที่คุณต้องใช้วินัยอย่างต่อเนื่องนะคะ ข้อที่สาม ด้วยความต่อเนื่องตรงนี้มันจะต้องยืนระยะเวลาพอสมควรเพื่อให้พลังงานเกิดการเปลี่ยนแปลงจากพฤติกรรมเดิมมาสู่พฤติกรรมใหม่ และคุณจะได้ผลลัพธ์ในทุกอย่างที่คุณต้องการอย่างแน่นอน